นี่นะฮะ
ครับ
ต่อเป็นๆต่อที่ยังมีเหล็กในอยู่
มันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นมาพี่ป่า
ที่มันมีพระรูปหนึ่งเสกต่อออกจากปาก
อ๋อได้ดูแล้ว
แล้วหลายคนถามว่าทำไมต่อถึงไม่ตอกพระ
ครับ
ก็ต่อตัวอ่อน
นี่ครับ เพราะต่อเนี่ยมันเพิ่งออกมาแบบนี้ฮะ
อ๋อ
มันเพิ่งออกมา
ไอ้นี่คือเราเอาตัวอ่อนมันมา
นี่ตัวอ่อนออกมาแบบนี้
ครับ
ซึ่งตัวยังไม่แข็งแรง
นี่มันอุ้ยมันจะ
แต่มันบินได้มันยังบินไม่ได้มันหากินเองไม่ได้
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งต่อพวกนี้มันยังตอกมาได้ถามว่ามันมีเหล็กในไหมมีครับมีเหล็กในฮะ
มีเหล็กในด้วย
นี่มีเหล็กมีเหล็กในนะฮะ
ครับ
เห็นไหมฮะ แต่มันตอกไม่ได้
โอ้โห
เพราะมันหากินเองไม่ได้
แล้วที่เขาเสียไปจากปากนั่นคือ
อ่าคนละอมเลย
มันไม่ตอกนะ
ไม่ตอก
ไม่ต่อเชื่อหมอ
อ่าดูฮะดูฮะ อมเลยสักพักคำสุกเสกคาถาเลย
มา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  เอ่อ
ออกแล้ว
ออกแล้วออกแล้ว
เฮ้ยออกเป็นๆเลยเนี่ย
โอ้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
อ๋อนี่ผมก็ทำได้เหรอ
ใช่แล้วก็ต่อต่อต่อยังไม่ตายนะครับ
แค่นี้ผมก็หาหากินได้แล้ว
เนี่ยตัวละสามพัน
ศักดิ์สิทธิ์จริงแล้ว ตัวสามพัน
กูอมให้ได้กูได้สามพันแล้ว
ให้ของผู้บูชา
ผม
ขออีกตัวได้ไหม
นี่
ขออมอีกตัวเผื่อจะได้หกพัน
นี่นะคือว่าต่อต่อต่อมันยังเป็นฮะเนี่ย
นี่ต่อเป็นแล้ว
ดูนะ
นี่ขยับขยับอยู่นะอย่าขยับนี่นี่ตัวลูกมัน
เนี่ยแล้วเราเพิ่งออกมาจากเนี้ยเอาโกเนี่ย
สองตัวเลยครับขอสองตัวเลยนี่นะ
สิบตัวก็ได้
ดูนะต่อยังเป็นอยู่นะฮะต่อยังมีเหล็กในนะครับแต่มันเพิ่งออกจากรังต่อวัวเสือด้วย อีกตัวนึง
อ่าอุ้ย ไม่ต่อยอ่ะ
เอาเปิมเอาแปะแปะมือเลย
โก้
เนี่ยยังดิ้นอยู่เลย
ยังดิ้นอยู่เลยเนี่ยอาจารย์
ต่อเป็นๆเลย
นี่ครับ
เอาไปสามตัวสามตัวห้าพันได้ไหม
หกพันเลยเนี่ยโก
ต่อรองแล้ว
ได้หกพันแล้ว
สองตัวนี่กูได้หกพันแล้วนะ
พอแล้ว
สามตัวห้าพันไม่พอแล้ว
นี่คือการหาแดกอีกรูปแบบหนึ่ง
อย่าไปหลงเชื่อนะครับงมงายนะครับโอเคครับ
นี่คือการหาแดกอีกรูปแบบหนึ่งอย่าไปหลงเชื่อนะครับงมงายนะครับโอเคครับ